กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคิดเรื่องอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็ออกมากันต่างจังหวัดกันที่พัทยาเนอะพี่โอนะ
อืม
มาอยู่กันที่โครงการปณาลีบ้านนานะครับโดย T Balance Property พี่โอครับทำไมวันนี้เราถึงมาอยู่ที่นี่กัน
พี่อยากจะพาบูมและท่านผู้ชมเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศมาดูโครงการที่เป็นแบบแนววิลล่ากันบ้าง
อ๋อ
ซึ่งโครงการบ้านแนววิลล่าเนี่ยจะเป็นบ้านหลังที่สองเน้นอารมณ์สบายๆหน่อย
แต่เป็นแนวราบ
ถูกต้องงั้นฟังก์ชันของการใช้งานของบ้านจะไม่เหมือนกับบ้านปกติทั่วไป
ครับผม
โครงการนี้ก็จะเหมาะกับคนที่แบบว่ามองหาบ้านที่เป็นบ้านหลังที่สองที่อยู่ย่านพัทยาอะไรพวกนี้นะ
อ
ตัวบ้านเขาออืกแบบมาเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว
ม อืม
ฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไงไปดูของจริงดีไหม
อ่ะไปกันเลยพี่
ไปกันเลยครับ
โครงการปณาลีบ้านนาเป็นโครงการบ้านเดี่ยวแนวพูลวิลล่าตั้งอยู่ในซอยวัดห้วยใหญ่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ ที่ตั้งของโครงการเนี่ยถึงจะได้ชื่อว่าอยู่ที่พัทยาแต่ก็เป็นทำเลที่ไม่ได้อยู่ติดหาดนะครับตัวที่ดินจะอยู่ถัดจากชายฝั่งเข้าไปในโซนที่เป็นภูเขาครับ พื้นที่ของโครงการทั้งหมดมี ห้าสิบเจ็ด ไร่ครับแบ่งออกเป็นสองเฟสมีจำนวนยูนิตทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ หลังครับ สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการก็จะมีคลับเฮาส์ที่มีสระว่ายน้ำครับแล้วก็จะมีสวนสาธารณะในโครงการ ซึ่งฟังก์ชันของบ้านที่นี่เนี่ยมีความแปลกใหม่อย่างไรเดี๋ยวมิสเตอร์โอจะพาเราไปดูกันครับ
เราอยู่หน้าบ้านตัวอย่างแล้วบูม
ครับผม
ซึ่งบ้านของเขาเนี่ยง่ายมากเลยเพราะว่าบ้านทุกหลังเหมือนกันหมดเลย
อื
แตกต่างกันแค่ขนาดของที่ดินเท่านั้นเอง
ม ครับ
ตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านขนาดหนึ่งร้อยเก้าสิบตารางเมตร
อืม
พื้นที่ใช้สอยนะ
ครับ
แล้วก็อยู่บนที่ดินเริ่มต้นขนาดแปดสิบหกตารางวา
อื
แต่บ้านหลังที่เรากำลังจะเข้ามาดูนี้เนื้อที่ดินเขาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดตารางวา
ม อืมก็จะเป็นแปลงใหญ่หน่อย
ใช่แล้วหน้าบ้านเนี่ยจะจอดรถได้สองคันนะเพราะว่าพื้นที่จอดรถหน้าบ้านน่ะกว้างหกเมตรเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันเลยดีไหม
ครับ อืม ครับ เออพี่โอตรงนี้เขาปูกระเบื้องไว้ด้วยนะเนี่ย
ใช่เขาปูกระบงกระเบื้องให้พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลย
อืม
ไปมาเข้ามาเลย อ่าเข้ามาในส่วนของในบ้านแล้วนะบูม
อ่าครับผม
ซึ่งตัวบ้านเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาเป็นบ้านชั้นเดียวมีสามห้องนอนสองห้องน้ำ
ครับ
เหมือนกันหมดทุกหลังก็จะเป็นขนาดเดียวกันหมด
อืม
ตัวบ้านเนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับการอยู่อาศัยแบบเรียกที่ว่าแบบเป็นบ้านตากอากาศหรืออยู่ชั่วคราว
ครับผม
พอเข้ามาปุ๊บส่วนที่เราจะเจอส่วนแรกก็คือเขาเว้าผนังขึ้นมาเพื่อที่จะต่อตรงนี้ให้เป็นตู้สำหรับใส่รองเท้าหรือของกระจุกกระจิกอะไรพวกนี้
อืมแล้วฝั่งนี้ก็ วางตู้ลอยตัวไว้
ใช่แล้วขนาดของพื้นที่ตรงนี้
อืม
เวลาเราเปิดประตูเดินลากกระโปรงกระเป๋าเข้ามาน่ะ
ครับ
มันจะมีพื้นที่พอที่เราจะทำแบบนั้นได้
นี่ไงเรายังเดินกันสองคนได้
ใช่ไม่ไม่ใช่แบบแคบๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่เขาออกแบบเผื่อมาไว้
ครับผม
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนเล็กที่เป็นห้องนอนเล็กที่สุดของบ้าน
อืม
แต่มันก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันเป็นห้องห้องนอนที่ไม่มีห้องน้ำในตัว ตัวห้องนอนจะอยู่ติดกับส่วนหน้าของบ้านที่เป็นที่จอดรถ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบหน้าต่างเขาเนี่ยก็จะเลยจะแปลกหน่อยหนึ่งก็คือเขาจะออกแบบหน้าต่างมาเป็นแนวตั้งแบบนี้
อืม
แคบๆเพื่อให้ห้องนี้มันได้ privacy
อ๋อ
คือเวลามองส่องมาจากด้านหน้าบ้านเลยแล้วจะมองไม่ค่อยเห็น
แต่ว่าห้องมันก็จะดูมืดๆหน่อย
ถูกต้องก็ต้องแลกกันไปเพราะว่าช่องแสงมันจะเล็กหน่อย
ครับผม
ส่วนห้องนอนอีกห้องนึงอ่ะจะอยู่ด้านนี้เป็นห้องนอนสอง
ครับ
ซึ่งหน้าห้องนอนสองเนี่ยจะมีส่วนที่เรียกว่าส่วน laundry อยู่ด้วย
อืม มันคืออะไรพี่
ตัวส่วน laundry ก็เป็นส่วนซักรีดอ่ะ ก็จะมีเครื่องซักผ้าอ่าอยู่มีเครื่องซักพงซักผ้าแล้วก็มีเคาน์เตอร์อันนึงสำหรับวางของวางของรีดพงรีดผ้าเก็บของเก็บของ supply ในบ้านอยู่ตรงนี้หมด
แต่อยู่ในบ้านเหรอ อื มแบบนี้ แบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะ
ใช่เขาไม่ค่อยทำกันเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยคนที่ทำอะไรพวกนี้ก็คือเจ้าของบ้านอ่ะ
อืม อืม
นิดๆหน่อยๆซักนู่นซักนี่นิดๆหน่อยเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะออกไปทำข้างนอกส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนห้องนอนสองซึ่งอยู่ติดส่วนหน้าบ้านอีกเหมือนกันนะตัวห้องนี้จะสว่างขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็ขนาดพื้นที่ก็จะมากกว่าห้องนอนเมื่อกี้
อืม
ตัวห้องเนี่ยอยู่ติดกับเรียกว่าสวนหน้าบ้าน
อ๋อเลยใส่หน้าต่างมาอันนึง
อ่าเขาก็เลยใส่หน้าต่างแบบที่สามารถรับวิวได้ส่วนด้านนี้ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่บิ้วมาใส่ผนังแบบนี้
อืม
ก็ไม่ได้ยื่นออกมาใช่
อ๋อเออ ก็เนียนๆไปนะ
จะไม่มีอะไรยื่นออกมาจะเว้าเข้าไปหมดเพื่อที่จะให้มันแบบดูเรียบๆเนียนๆไป
ครับ ครับ
ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำซึ่งห้องน้ำนี้ฟังก์ชันเขาอ่ะก็จะมี
อืม
shower มีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์ธรรมดา
ครับ
แต่ใช้ร่วมกับส่วนห้องนอนห้องนู้นด้วยดังนั้นเนี่ยจึงมีประตูเปิดเข้าออกสองทาง
อ๋อ
จากทางห้องนอนเมื่อกี้แล้วก็จากประตูตรงนี้ซึ่งมาโผล่ที่ส่วน laundry นี้
อืม ก็ทะลุกันได้
ใช่ห้องน้ำห้องนี้ใช้ร่วมกับห้องนอนเล็กเมื่อกี้แล้วก็ยังใช้ร่วมกับส่วนของห้องรับแขกด้วยนะตัวห้องน้ำนี้นะ
อืม ครับผม
ส่วนของห้องนอน Master Bedroom อ่ะอยู่ด้านนี้บูม
ครับ
ซึ่งจะเป็นส่วนที่อยู่ติดกับส่วนหลังบ้านจะเป็นห้องนอนที่อยู่ติดกับส่วนหลังบ้านห้องนอนเนี้ยจะเป็นห้องนอนใหญ่
อืม อ่ะ
ตัว Master Bedroom อ่ะก็เลยจัดพื้นที่จัดอะไรมาได้ค่อนข้างจะเยอะกว่าห้องอื่นหน่อย
ครับผม
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนของประตูที่จะเปิดออกไปเชื่อมด้านหลังบ้านเวลาเราอยู่ในห้องนอนเราไม่ต้องเดินออกไปห้องรับแขกเพื่อที่จะไปออกหลังบ้านนะเราออกที่ตรงนี้ได้เลย
อืม เออ ก็จริงนะ
ใช่ไหมมันก็สะดวกอะนะ
เดินออกได้เหมือน
ใช่ส่วนของตรงนี้เนี่ย จะเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นส่วน walk-in closet เป็นตู้เสื้อผงเสื้อผ้าแต่งตรงแต่งตัวส่วนด้านนี้จะเป็นห้องน้ำ
ครับ อืม
ตัวห้องน้ำเขาเนี่ย มีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับผม
ที่เขาจัดมาให้แต่ส่วนที่พิเศษหน่อยที่แตกต่างจากห้องน้ำเมื่อกี้ก็คือเขามีส่วนที่เรียกว่า full function ของส่วนอาบน้ำก็คือมี rain shower มีฝักบัวแล้วก็ยังมีอ่างอาบน้ำด้วย
มันเป็นแบบ four fixture
ใช่เพราะฉะนั้นเราสามารถนอนแช่น้ำสบายๆหรือจะอาบน้ำแบบเร็วๆก็ได้
อืมครับผม
อันนี้คือโครงการก็ทำมาให้อยู่แล้ว นี่ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนทั้งสามห้องแต่พี่อยากจะพาบูมและคุณผู้ชมไปดูส่วนสำคัญที่สุดที่เขาตั้งใจออกแบบมาให้เหมาะกับบ้านตากอากาศก็คือส่วนของ living area ซึ่งอยู่ด้านนอกนี้ไปไปดูกันเลย
อ่ะไปไปดูกัน
อ่าแล้วนี่ก็จะเป็นส่วนของ living area นะบูม
ครับผม
ซึ่งตัว living area เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่โครงการเขาจัดมาให้เยอะที่สุด
อืมก็จะเป็นพื้นที่เปิดอยู่ด้านหลัง
ใช่เรียกว่าเป็นพื้นที่ common area ที่ทุกคนมาใช้ร่วมกันเพราะฉะนั้นเขาจะให้รายละเอียดกับการทำพื้นที่ตรงนี้มาก
ครับผม อื
ฟังก์ชันของพื้นที่ตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยสี่ส่วนหลักสำคัญมากก็คืออย่างแรกก็คือส่วนทำงานตรงนี้เอาไว้นั่งทำงานเช็คมงเช็คเมลทำนู่นทำนี่ซึ่งก็คาดหวังว่าคนมาเที่ยวคงไม่ได้เอาการบ้านมาทำนะ
ม อืม อืมมีโต๊ะทำงานหน่อยนึง ก็เลยทำโต๊ะแค่นี้
ก็เลยทำโต๊ะไว้เล็กๆส่วนด้านนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าส่วนของโซฟานั่งดูทีวงทีวีอะไรพวกนี้ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารแล้วก็นี่ก็จะเป็นส่วนของครัว
อืม อืม
ส่วนของครัวเนี่ย บูมสังเกตไว้ว่าเขาให้ครัวมาเป็นตัว L เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ประดับคงประดับครัวอะไรค่อนข้างจะเยอะแถมมี
เออ
island ตัวหนึ่งเคาน์เตอร์ก็เป็นหินแกรนิต
ตรงนี้นี่สมมุติว่าพาเพื่อนมาหลายๆคนหรือว่ามากับครอบครัวนี่ตรงนี้สนุกเลยนะพี่โอ
อืม อืม ใช่ทำนู่นทำนี่จัดปาร์ต้งปาร์ตี้มีนั่งดงนั่งดื่มอะไรกันได้ส่วนของครัวอยู่ตรงนี้ดังนั้นส่วนของรับประทานอาหารก็ต้องอยู่ใกล้ครัวแน่นอน
อ่ะใส่โต๊ะตัวใหญ่เข้าไปเลย
ใช่ซึ่งส่วนรับประทานอาหารเนี่ยพื้นที่มันเยอะ
นะ อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องใส่ โต๊ะมาได้เต็มที่ถ้าเกิดว่าเรามาเรารู้ว่าสมาชิกเวลาเรามาเรามากันหลายหลายคนเราจัดโต๊ะสิบสองที่นั่งยังได้เลย
อืม โอ้โหก็ยาวเลยนะอย่างนั้นนะหรือใส่โต๊ะกลมก็ได้พี่โอ
ใช่แล้วบูม ใช่แล้วบูมสังเกตไหมตรงนี้เป็นส่วนที่อยู่เอาวางไว้มุมด้านหลังของบ้าน
ครับ
ที่มีส่วนเปิดด้านหลังของบ้านเชื่อมกันทั้งสองด้าน
มันเป็นตัว L งี้
ใช่เพื่ออะไรรู้เปล่าเพื่อนี่บางทีเรามีปาร์ต้งปาร์ตี้กินข้งกินข้าวกันตอนเย็น เราสามารถเปิดเพื่อเชื่อมต่อกับโต๊ะอาหารด้านนอกได้ด้วย
อ๋อ อ่ะโต๊ะผู้ชายอยู่ด้านนอกเสียงดัง
กินกินเสียงดังดื่ม
เออ โต๊ะสาวๆนั่งคุยกันแบบ
นั่งกินเรียบร้อยอยู่ข้างในอะไรตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนรับประทานอาหารเขาเลยเชื่อมต่อกันแบบนี้นั้นดีไซน์ของเขาคิดมาค่อนข้างละเอียดแล้วแหละ
อ่าเรียบร้อยอยู่ข้างใน ครับ อืม
ส่วนของอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะให้ดูก็คือส่วนโซฟานั่งเล่นดูทีวงทีวีตรงนี้
อืม
สบายๆเพราะเป็นบ้านตากอากาศ
เออ นี่ความจริงใส่ตัวยูเลย
อ่ะสบายนั่งได้เยอะใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้ ตำแหน่งการวางเขาวางอยู่ด้านหลังเหมือนกัน
ครับผม
นั่งดูทีวีระยงระยะที่เก็บของเก็บของเหลือเฟือ แต่ที่เขาวางอันนี้ไว้ตรงนี้แล้วบูมสังเกตในพื้นเป็นหินเป็นเป็นกระเบื้องแบบนี้เพราะว่า
อืม
ตรงนี้มันเชื่อมต่อกับพื้นที่ด้านหลัง
อ๋อมันมีประตูเปิดตรงนี้
เวลาเราเปิด อ่าเวลาเราเปิดด้านนี้ เราสามารถเชื่อมต่อพื้นที่ living ส่วนนี้
Indoor
เข้ากับพื้นที่ outdoor ด้านนอก
อ่ะออกไปดูกันเลยดีกว่า
อ่า พื้นที่ outdoor ด้านนอกเนี่ยมันคือ
อ๋อ
สระว่ายน้ำ
โอ้โหให้เขาให้มาแบบนี้เลยเหรอพี่โอ
ไม่ใช่ อันนี้คือสระที่เขาทำให้ดูว่าพื้นที่บ้านหลังนี้สามารถทำสระว่ายน้ำแบบนี้ได้
อืม อ๋อครับ
ถ้าเราจะทำสระว่ายน้ำก็สามารถทำได้แบบนี้เลยแต่ต้องบอกก่อนนะครับคุณผู้ชมว่าบ้านหลังนี้มันเนื้อที่ดิน
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ด้านหลังบ้านมันเลยเยอะหน่อย คนไทยอ่ะเอาสระว่ายน้ำเอาอะไรต่างๆไว้หน้าบ้านแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้
เออไม่งั้นคนโหใครจะกล้าไหว้พี่โอ
ใช่มันจะไม่ private เพราะฉะนั้นเขาก็เลยดีไซน์พวก
อืม
facility ต่างๆ จะทำสวนนู่นนี่นั่นให้มาอยู่ด้านหลังบ้าน
อืมก็จอดรถไว้ข้างหน้า
บ้านหลังนี้เลย ใช่บ้านหลังนี้เลยถูกดันไปด้านหน้า
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะซื้อบ้านมาทำแบบนี้บ้าง
ครับ
เราควรจะเริ่มต้นบนเนื้อที่ดินอย่างน้อยต้องร้อยตารางวานะ
อืมไม่งั้นมันจะพื้นที่อาจจะไม่พอ
ใช่พื้นที่มันอาจจะไม่พอแล้วร้อยตารางวาขึ้นไปก็พอจะจัดอะไรใกล้เคียงกับแบบนี้ได้บ้าง
อืมอย่างนี้ก็จะขอให้โครงการเขาทำให้แบบนี้ก็อาจจะทำได้นะ
ก็ทำได้ก็ทำได้ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำใช่ไหมมีจากุชชี่ตรงส่วนนี้เป็นส่วนลานปาร์ตี้นอนอาบดงอาบแดดได้
อืม นั่งเล่นเลย
ใช่แล้วด้านนู้นก็ทำเป็นลานบาร์บีคิวซะ
เออ มีเตาบาร์บีคิวให้ด้วยนะ
ใช่มีเตาบาร์บีคิวตรงนี้เพื่อมันจะได้เชื่อมต่อกับพื้นที่โต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้ไง
อืม อ่าก็จะแบบว่าปิ้งตรงนี้หยิบมาเสิร์ฟ
ใช่ที่เราที่เราที่เราเชื่อมต่อกันให้ดูเมื่อกี้ว่าในส่วนในครัวมันก็เชื่อมต่อกันมาเป็น
ครับ
flow แบบนี้
ครับ ปกติเขาให้พื้นมาแบบนี้เลยเหรอพี่โอ
อันนี้ก็ต้องทำเพิ่มเพราะว่าความจริงเนี่ยมันเป็นพื้นหญ้า
อ๋อ
ส่วนศาลานี้ก็ต้องทำเพิ่มเหมือนกันแต่ว่ามันเป็น facility แบบดูสบายๆไหมล่ะอยู่ติดสระว่ายน้ำ
เป็นกึ่ง indoor
ใช่ซึ่งอันนี้มันแล้วแต่ความชอบของเรานะเราอยากจะทำศาลาแบบนี้ทำสระว่ายน้ำแบบนี้ก็ได้หรือเราอยากจะทำเป็นสวนป่าเป็นน้ำตกน้ำตกอะไรก็ได้แล้วแต่เรา
ครับ อืม อืมมันเหมือนว่าเขาก็จะจัดมาให้มีพื้นที่ที่นั่งกระจายกระจายกันได้เป็นกลุ่มๆย่อยๆด้วยนะถึงแม้ว่าเราจะมากันหลายคนนะเนอะ
ใช่แล้วเนี่ย เนี่ยก็คือรูปแบบของบ้านที่เรียกว่าบ้านอ่าบ้านหลังที่สอง
ครับ
บ้านตากอากาศซึ่งเราสามารถดีไซน์ได้ตามใจเราเอง
ครับผม
และนี่ก็คือบ้านตัวอย่างของปณาลี
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีดีไหม
อ่ะไปสรุปกัน
ไปกันเลยครับ
โอ้โหพี่โอครับสำหรับโครงการบ้านเดี่ยวที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราก็เพิ่งจะเคยมาเป็นครั้งแรกเลยนะ
อืม ใช่บูม
แล้วพี่คิดว่าบ้านหลังนี้โครงการนี้มันเหมาะสมกับใครครับเนี่ย
บ้านหลังนี้ถูกดีไซน์มาเป็นบ้านหลังที่สองบูม
อื
นั้นฟังก์ชันการใช้งานมันจะไม่เหมือนบ้านเดี่ยวทั่วไป
ม ครับผม
บ้านหลังนี้เหมาะกับ คนที่มองหาบ้านตากอากาศที่อยู่แถวพัทยา
ครับ
แล้วก็ ด้วยความที่มันเป็นตัวบ้านเดี่ยวแล้วมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะก็จะเหมาะกับคนที่แบบมาพักผ่อนทีเป็นครอบครัวหรือชอบชวนเพื่อนฝูงมาเที่ยวด้วยกันอะไรประมาณนี้
ครับผม อืม มาด้วยกันเยอะๆนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ชวนมาปาร์ตี้กัน
ใช่ปาร์ตี้ริมสระอย่างเงี้ยสบายๆเลย
ครับผม
แต่รูปแบบบ้านและรูปแบบโครงการเนี่ยมันต้องมีการแลกกันนะ
ครับ
เพราะว่าไอ้ความที่เป็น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 บ้านตากอากาศที่มีพื้นที่แบบนี้เราอาจจะต้องมีการบำรุงรักษาที่มากหน่อยเพราะมันมีสวนมีอะไรพวกนี้มีสระว่ายน้ำว่ายน้ำพวกนี้
อืม พื้น พื้นที่มันมีเยอะพอสมควร
ใช่แล้วก็ ตัวทำเลโครงการเนี่ยของเขาเนี่ยจะออกนอกมาจากตัวเมืองพัทยา
ครับ
แล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้หาดอะไรพวกนี้จะเป็นทำเลสงบสงบืที่อยู่นอกเมือง
อ ม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แนะนำว่าคนที่สนใจบ้านลักษณะแบบนี้อยากให้มาดูตัวทำเลของจริงและตัวโครงการจริงด้วยตัวเอง เพื่อที่จะได้ดูว่าทำเลแบบนี้และรูปแบบบ้านลักษณะแบบนี้มันใช่หรือมันเหมาะกับเราจริงหรือเปล่า
อืม ครับผมคุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือโครงการปณาลีบ้านนาจาก T Balance Property นะครับสำหรับคนที่สนใจอ่านอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือรีวิวเจาะลึกของโครงการนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com ครับผม
หรือว่าถ้าเกิดว่าท่านอยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช think of living ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ใหม่ทุกวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Money Channel ครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โอผมว่าคืนนี้เราไม่ต้องกลับออฟฟิศกันหรอก ไม่ต้องกลับบ้านกันหรอก
นอนนี่เลยเหรอ
เราชวนทีมงานของเรามา
นอนนี่เลยใช่ไหม
ปาร์ตี้ ใช่
ป่ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อไส้กรอกก่อน
เออไปซื้อไส้กรอกมาทำอะไรวะพี่
บาร์บีคิวตรงนี้เลย
เออ
เพราะที่นี่คืนโลกส่วนตัวให้กับคุณ คอนโดเปิดใหม่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งจุดขึ้นลงทางด่วนงามวงวานและรถไฟฟ้าสายสีชมพู ให้ความรู้สึกร่มรื่นผ่อนคลาย เป็นส่วนตัวไม่ต่างจากบ้าน พร้อมนวัตกรรม Green Concept Design สัมผัสทุกช่วงเวลาแห่งความสุขได้ที่นี่ The Privacy ติวานนท์ เปิดชมห้องตัวอย่าง สิบหก พฤศจิกายนนี้ เริ่มต้น หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท หนึ่งในโครงการคุณภาพจากพฤกษา
ทุกวันนี้ถ้าคุณจะซื้อบ้านสักหลัง คุณเริ่มจากอะไร ถามคนรู้จัก เชื่อได้มากน้อยแค่ไหน หรือจะเข้าไปชมโครงการด้วยตัวเอง ต้องไปกี่ที่ล่ะ ถึงจะแน่ใจ ถ้าไม่รู้จะเริ่มจากที่ไหน ลองเข้าไปที่ think of living dot com ดูสิครับ ที่นี่เรามีบทวิเคราะห์จากทีมงาน ความคิดเห็นจากคนทางบ้าน และเพื่อนๆ คอยให้คำปรึกษา ที่จะช่วยคุณเลือกบ้านให้เหมาะสมกับตัวคุณ think of living dot com แบ่งปันความรู้เรื่องบ้านและคอนโด